กระแสกันมาแรงเลยว่าที่เจ้าบ่าวด้วยนะณเดชน์คูกิมิยะเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหนังเรื่องธี่หยดรายได้มุ่งสู่สามร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ เฮ้ย
โอ้โห
ก็เรียกได้ว่าพระเอกสามร้อยล้านแล้วกันตอนนี้
โอ้โ
สำหรับณ
อ่า
ห
เดชน์เนี่ยนะ
ไวมาก อันนี้คุณผู้ชมสดสดร้อนร้อนเลยช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยคุณณเดชน์น้องแบรี่เนี่ยเขาออกงานนะจ๊ะ ก็เลยต้องไปถามหน่อยกระแสความปังของหนังนะธี่หยดเนี่ย เจ้าตัวบอกว่าดีใจมาก ผลตอบรับดีมาก
อืม
ซึ่งตอนแรกอะเวลาคนถ่ายหนังอะเขาก็จะนั่งคุยกันเราจะคิดว่าไปถึงไหนถึงไหน ทุกคนในกองไม่มีใครคิดว่าจะมาถึงสามร้อยล้านเลยแต่พอมาตอนนี้โอ้โหดีใจมาก
อืม
แต่แต่ละคนก็บอกผู้ชมแต่ละคนก็จะมีความชอบในแต่ละฉากเนี่ยไม่เหมือนกัน
อ่า
เออนะช่วงนี้ก็โรงหนังบ้านเราก็คึกคักนะครับ
เออ ใช
ใช
ก็ธี่หยด่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเดินเข้าโรงหนังกันมากขึ้นนั่นแหละนะพี่แบร์หรือว่าณเดชน์เนี่ยก็รับบทเป็นยักษ์พี่ชายคนโตของบ้านนะครับก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้หนังไทยคึกคักเพราะบางทีก็มีคนส่งมาบอกว่าโอ้ยเนี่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 ยรอบนี้นะเต็มโรงเลยนะคนเต็มโรงหนังเลยนะ
่ ดี ค่ะ
ซึ่งก็บางทีก็บอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลือแค่สองแถวหน้าเลยนะ
อันนั้นเข้าใจได้เคยไปนั่งดูเหมือนกันเวียนหัว
เออสองหน้าไม่ไหวจริงๆอ่ะ
ไอ้ มันต้องเงยอย่างเงี้ยดิ
โอ้ย
มันแหงนไงมันต้องแหงน
โอ้
เออ
นะ
ค่ะ
เออแล้วก็บอกนะฮะว่ากระแสหนังดีขนาดนี้
อืม
จะมีภาคสองไหมหรือว่าอะไรยังไงนะฮะพี่แบรี่ก็บอกว่านะฮะว่าอ่ามีการคุยไว้แล้วนะแต่ไม่ได้จริงจังมากเพราะว่าต้องดูก่อนว่าถ้าทำภาคสองต่อจะทำแนวไหนแล้วก็ดำเนินเรื่องไปยังไงเพราะว่าจริงๆถ้าจะทำภาคสองถูกไหมพี่เต้นมันก็
อืม คือที่ อืม
ต้องมีเส้นเรื่อง
เอาจริงๆคนมันติดภาพภาคภาคแรกแล้วนะภาคสองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยากเลยอ่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันมันเขาเรียกอะไรคนจะคาดหวังสูง
ค่ะ
อ่า
แล้วพอสมมติหนังภาคสองเรื่องอะไรก็แล้วแต่เข้าเนี่ยถ้ามันแบบพลาดไปจากภาคแรกนะมันจะมาลือเร็ว
อ่า
ไม่ต้องเฮ้ย ต้องภาคแรกดีเลยอะไรอย่างเงี้ยมาอารมณ์นั้นแต่ไอ้ที่ประสบความสำเร็จสำหรับภาคสอง
อ่าอ่าอ่าอะไรอย่างเงี้ย
สาม สี่ก็มีไม่น้อย
ก็มีเยอะแยะมากมายก็หวังว่าจะได้มีนะคะเพราะว่ากระแสตอบรับดีมากในฐานะที่คุณว่าที่เจ้าบ่าวนะไม่ใช่ว่าที่เจ้าบ่าวเออว่าที่เจ้าบ่าวสิยัง
อืม
ว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้า
ไม่ได้แต่ง
อ่า
บ่าว
เออเล่นหนังที่กระแสดีขนาดนี้ก็ดูว่าที่เจ้าสาวเขาไปดูหรือเปล่าเขาบอกว่าญาญ่ายังไม่ไปดูเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ชอบดูหนังผีเหมือนหนูเลย
เออเออ อ๋อ
อืม
หนูเป็นคนขี้อุทานอ่ะหนูเกรงใจ
อืม กลัวไปได้ยินคำหยาบคายเลื้อยกันในโรงหนังใช่ไหมเฮ้ยฮึบ
ใช่
เออ
จริง
หรือเป็นอวัยวะออกมา
ยิ่งหนังผีไปเลยชอบทำให้แบบว่าฉากไหนคิดว่าจะมีไม่มีแต่ฉากไหนคิดว่า
เออ
อ่า
จะไม่โผล่แพมอย่างเงี้ย
เป็นคนที่ถูก
คือ สำหรับพี่เรียกว่าหนังแบบประเภทตุ้งแช่
อ่า
อ่าสมมติว่าชมพู่กำลังอยู่ในหนังเนี่ยพระเอกนางเอกกำลังเดินไปเงียบๆ
ตึมตำตึมตำตึมตำตึม
พาม
ฮะ
อ่าอย่างเงี้ย
เนี่ย
ใช่
เขาเขาเรียกไปศัพท์เทคนิคเนี่ยนะ
ว่า
อืม
ศัพท์ภาษาฝรั่งเขาเรียกประเภท jump scare jump ก็
นี่
เออ
คือ
วู้
ตกใจแบบเด้งขึ้นมาเงี้ยเออตกใจ
วู้เนี่ยเออ
อืม
เนี่ยเพราะว่ายาย่าไม่ชอบหนังประเภท jump scare หรือประเภทฉากสะดุ้งอะไรแบบนี้
อืม
อืม
ไม่ได้เลยเราก็ไม่รู้เหตุผลอย่างชมพู่เนี่ยไม่ชอบเพราะอุคำอุทานแปลกๆมันจะออกมา
อันนี้ก็อยากไปดูนะ
ใช่
เออ
แต่ว่าด้วยความที่สามีอยู่ต่างประเทศ
อ๋อฮะ
ก็เลยต้องหาใครผู้ชายคนอื่นเนี่ยไปดูด้วยเพราะเป็นคนชอบจับมือดูหนัง
นี่หาเหตุหาเหตุ
ไม่หนูเป็นคนขี้กลัวไงบางทีหนูต้องกอดต้องอะไรไง
แล้วเมื่อคืนนี้จะตามรายงานที่หนูไปแถวรัชโยธินหนูไปกับใคร
แล้วเขายังบอกอีกนะครับ
ไม่เดี๋ยวเอาเรื่องยัดเดี๋ยวไม่รัชโยธินไปกับใครก่อนเอา
ไปไหน
ไม่มี
ภาพมาเอาภาพ
ไม่มี
มีภาพด้วยเหรอ
ให้เปิดไหมล่ะ
พี่เต๋ หยุด ไม่เป็นเพื่อน
รัชโยธินไปกับใครไป
ไปไปกับเพื่อน
เพื่อนผู้ชายผู้หญิง
ไปไปกับแก๊งกระเทย
แล้วเกาหลีคนนั้นคือใคร
เกาหลีคือแฟนของเพื่อน
อ่า
แฟนเพื่อนสนิทหนู
ให้เปิดภาพได้ไหมที่มีภาพแบบใกล้ชิดมันมี
ไม่ต้องไปเปิดไม่มันเป็นแฟนเพื่อน
เอาแฟนเพื่อน
เออแล้วก็ไปเจอแก๊งนักข่าว
แล้วที่มือไม้หนูไปอยู่ตรงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่มี
แก๊งนักข่าวหนูคิดว่าแก๊งนั้นมันจะมีส่งภาพไหม
เหรอ
ไม่มีถ่ายหลักฐานเหรอ
หนูไม่ได้ทำอะไรนะหนูไม่รู้
มีมือไปแตะอะไรใครไหม
พี่ไม้หรือเปล่า
ไม่
พี่ไม้พี่ไม้ทำปลาร้าอยู่จ้ะพี่พี่ไม้ทำปลาร้าอยู่
เมื่อคืนนอน <laughs> เดี๋ยวก่อนมาเข้าเรื่องหนูได้ไงเอาต่อเร็วธี่หยดธี่หยด
อ่าต่อต่อต่อเออก็ฉากสะดุ้งเนี่ยน้องญาญ่าเขาไม่ชอบนะก็เออก็เลยแหมไม่รู้จะได้ไปดูด้วยกันเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม นะถ้าคนไม่ชอบน่าจะยากพี่มันกลัวมันหลอนและอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลนะเพราะว่าเขาบอกว่าการ
เออจริงเออ
casting เนี่ยไม่ไม่เหมาะสมเพราะว่าในเรื่องจะเป็นพี่น้องสี่คนที่เป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหมแต่เรื่องนี้นักแสดงแต่ละคนน่ะหน้าไปทางฝรั่งหมดเลย
อืม
คนก็เมาส์กัน
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย มัน cast ไม่สมจริงหรือเปล่ามันไม่เหมาะสมเอาแต่จริงๆคนต่างจังหวัดหน้าแบบนี้ก็เยอะอย่างณเดชน์อ่ะเขาคนที่ไหนขอนแก่น
เออจริง
เขาก็เป็นคนลูกครึ่งเหมือนกัน
อืม
ห้าพี่น้องในเรื่องเนี่ยนะก็บอกเอ๊ย
เออห้าพี่น้อง
อืม
ยังไงนะก็เลยกลายเป็นหัวข้อประเด็นที่ถูกถกเถียงนะครับ
ค่ะ
ฮะ
อ่ะก็ประเด็นนี้ณเดชน์บอกว่าก็เข้าใจคอมเมนต์แบบนี้นะเพราะว่าภาพจำสมัยก่อนของชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่โดนแหมทำหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินใช่ไหมแดดแผดเผาแบบผิวมันก็อาจจะต้องคล้ำเป็นธรรมดา
อืม
ค่ะ
ซึ่งคนจะคอมเมนต์แบบนี้ก็ไม่ได้ผิดแต่ส่วนตัวแล้วการที่ได้แสดงเรื่องนี้ก็ทำให้เหมือนได้ย้อนไปตอนเข้าวงการใหม่ๆเดือเหมือนได้กลับเป็นแบรี่อีกครั้ง
ค่ะ
ได้
อ่าเนี่ยคือคือเวลาหนังถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันก็เขาเรียกนานาทัศนะ
ใช
อืม
หลายคนก็ไปจับตรงนั้นจับตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการวิจารณ์บันเทิงเนี่ยเป็นการพัฒนาหนังนะเพราะว่าไอ้คนผู้ผลิตเขาพอฟังเออบางมุมมันอาจจะจริง
่ ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะถ้าทำภาคสองมันก็ไปพัฒนาต่อยอดกัน
อืม
ฮะ
ต่อไป
ถูกต้องอะแต่ถ้ามองข้ามอะมองให้ลึกไปถึงของเรื่องการแสดงของพวกเขาอะ
ฮะ อ่า
อ่า
เออว่าเข้าถึงบทบาทหรือเปล่าอันนี้ก็น่าจะอินกับหนังได้เหมือนกันนะคะ
ใช่
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องประเด็นวันฮาโลวีนไง
เออช่วงนี้ฮาโลวีนด้วย
เออก็คู่อื่นเขาก็แต่งเป็นแบบ fairy tale เป็นอะไรกันแบบว่าแปลกๆใช่ไหมแต่คู่นี้แต่งเป็นแมงสาบ
อุ้ย
อุ้ยน่ารักอ่
แบล
แมงสาบ
ะ
ลี่เป็นแมงสาบ
น่ารัก
เพราะอะไร
ญาญ่าแต่งเป็นอะไรผีแม่มด
เออญาญ่าเป็นแบบเฟียเร่
นะ
อื
นางเอกในซีรีส์วรรณกรรมเรื่อง
ม
A Court of Thorns and Rose
เออ นี่นะครับแซ่บเวอร์ใช่นี
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ก็สวย
ถาม่ว่าณเดชน์เนี่ยเขาบอกว่าทำไมถึงต้องแต่งตัวเป็นแมลงสาบนะฮะเขาก็บอกว่าเพราะว่าเราก็เกลียดและกลัวมันนี่แหละแต่งเป็น
เอ้า
อ๋อ
แมลงสาบเสร็จก็วิ่งไปดุกดุกดิกดิกในบ้านของเพื่อนซีอย่างหมากคิมซึ่งชุดนี้นะก็ต้องบอกว่า pre-order มาจากต่างประเทศเลยนี
โอ้ตั้งใจอะเนี่ยแสดงว่าเตรียมตัวมาดี
่ นะ
เออ
อ่าไม่ใช่คู่ของณเดชน์ญาญ่านะที่แต่งตัวมาปาร์ตี้กันนะเขาก็มาครบเลยป๊อกมากกี้มากคิมเขาจัดเต็มมาเลยนะฮะก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเขาท้ากันไปแล้วนะว่าใครแต่งตัวเด็ดสุดเนี่ยจะลงขันร่วมพูดก็พูดง่ายๆหรอกในแก๊งเอาเงินมาลงกัน
มาคิม อืม
แล้วก็โหวตกันภายในแก๊ง
ค่ะ
อืม
อ่าถ้าใครแต่งตัวเด็ดสุดก็เด็ดสุดก็เอาเงินรางวัลไปเลย
เอ
นะนี่
เออ
อ
โอ้โหแต่ละคนดูเลยไหมล่ะ
แก๊งนี้น่ารักไม่มีภาพเขาปาร์ตี้จอยกันเลยเนาะน่าจะเป็นแบบส่วนตัวส่วนตัวเนาะ
เออ
เออ
จริงๆ
มีแยกเป็นคู่ๆมา
จะเต็มมาก
ฟังเสียงณเดชน์ฮะ
ครับแฟนแฟนผมเป็นเป็นเป็นผีฮะ เป็นผีอะไรสักอย่างนะฮะแต่ว่าผมเป็นแมงสาบครับ ครับ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราเกลียดและกลัว เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นฮาโลวีนสำหรับเราเหมือนกันนะฮะพอใส่ไปผมก็ไปวิ่งอยู่บ้านพี่หมากแล้วก็ไปคันคานกิ้งกิ้งเป็นแมงสาบไล่คนอื่นอะไรเงี้ยครับผมไม่รู้จะใส่อะไรดี ไม่อยากแต่งหน้าไง ก็เลยว่าแต่งชุดดีกว่าอะไรเงี้ย โหคือไม่คิดกันเลยครับเราคือเราจริงๆเราก็เราก็ไม่รู้ด้วยว่า แฟนๆที่ดูอะครับจะรับรับเขาเรียกว่าเวลาดูแล้วจะได้อรรถรสอะไรบ้างจะรู้สึกชอบหรือเปล่าหรือว่าไม่ชอบอะไรเงี้ยเพราะว่า หนังภาพยนตร์บางคนก็สนุกบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่สนุกอะไรเงี้ยครับใช่มันมันก็แล้วแต่แต่แต่ความชอบของคนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผลตอบรับออกมาเราก็รู้สึกว่าเราเราภูมิใจมากๆเราดีใจมากๆแล้วก็แล้วก็เราก็คงจะต้อง วางแผนโปรโมทกันอีกยาวๆไปในในช่วงเดือนนี้อะไรเงี้ยครับบางคนก็ส่งมาแบบเอ้ยเนี่ยรอบนี้เต็มเลยอะไรเงี้ยก็จะเหลือแถวหน้าสักสองสามแถวหน่อยก็ไม่มีใครว่าอยากจะไปแบบนั่งเงยหน้าดูเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เออแบบมันก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้สัมผัสความรู้สึกแบบนี้มานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ไปไหนก็มีคนแบบเรียกยักษ์ยักษ์อะไรเงี้ยครับ ครับอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เราก็ได้เราก็มีแฟนๆใหม่มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆก็ก็เข้าใจในมุมมองของของ คนคนที่อาจจะคอมเมนต์ในเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่า ก็เข้าใจว่าบางครั้งในยุคสมัยก่อนภาพของ เรื่องของสรีระหรือว่ารูปร่างหรือผิวพรรณเนี่ยคนที่อยู่ในต่างจังหวัดหรือว่าทำงานในไร่ในสวนอาจจะมีแบบว่า แดดบ้างไหม้บ้างผิวดำผิวคล้ำบ้างอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองของแต่ละคนอะไรเงี้ยดูว่าแบบเอ้ยทำไมมีลูกครึ่งในยุคสมัยนั้นแต่แต่ผมคิดว่าเออไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าลูกครึ่งลูกครึ่งไทยลูกครึ่งฝรั่งลูกครึ่งจีนลูกครึ่งแขกลูกครึ่งอะไรยุคสมัยนั้นจริงๆก็มีมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับมันไม่ใช่เรื่องผิดนะที่เขาจะคอมเมนต์อย่างนั้นผมเข้าใจเลยผมเข้าใจดี
โค้งสำคัญของหนังอยู่ สองสาม เรื่องก็คือวันอาทิตย์นี้
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกกันไปเวลาหนังมันจะปิดจ็อบไม่ได้ปิดจ็อบแบบว่า เขาเรียกอะไรบรรทัดสุดท้ายว่ารายได้เท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
อ๋อ
อย่างสัปเหร่อตอนนี้สามร้อยถ้าวิเคราะห์โดยประมาณถ้ากระแสยังดีอยู่จบวันอาทิตย์นี่น่าจะแตะห้าร้อย
ที่อันนี้ธี่หยดปะที่สาม
โอ้โฮ
ธี่หยดที่ธี่หยดน่าจะ
ร้อยอ่ะธี่หยด สับเปลือไปแปดร้อยแล้ว
สัปเหร่อเนี่ยวันก่อนพูดไว้คือตอนนี้เขาเรียกอะไรทำเบรกใหม่ก็คือ
ค่ะ
ไม่ได้มองถึงว่ากี่ร้อยแล้วคือมองว่าถ้าชนะพี่มากพระโขนงตอนนั้นทำแม็กซิมัมเอาไว้พันกว่าล้าน
อา
ค่ะ
ส่วนตัวเองพี่ลุ้นว่าถ้าสัปเหร่อแบบแซอ่า
ไปถึงเนาะ
อา
มันก็แบบเหมือนเบ็ดกันมันแบบเออแบบแข่งกันว่ามันเออมันจะพันไหมอะไรเงี้ย
อืม
อีกเรื่องนึงเอาใจช่วยนะเอาใจช่วย จี ดี เอช หน่อยเพื่อนไม่สนิท
ใช่ใช่
ต้องยอมรับว่ามันเบาๆไหม อย่าลืมไปช่วยหน่อยเดี๋ยวช่วยประกบเขาหน่อยประกบกันก่อนมา
เนาะเนาะเนาะเออเออไปไปแบบก็อุดหนุนกันทุกเรื่องแหละที่เป็นหนังไทยอ่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่แหมแต่จังหวะนะมันเขาเรียกอะไรมันเข้ามาแล้วสองเรื่องนั้นมันพรวดพลาด
นะคะ กระแสมันโอ้โห
เออแต่ถ้า
แต่เขาว่าอีกเรื่องหนึ่งของ จี ดี เอส ก็น่าดู
ใช
น่าดูน่าดู
ก็หนั่งจี ดี เอส อะเล่าดีอยู่แล้วคุณผู้ชมเนาะ
ใช่ใช่ก็ต้องตามลุ้นกันว่าอีกถ้าพูดเรื่องหนังเนี่ยโค้งสุดท้ายแขจะรู้ดีอยู่ต่างประเทศสัปดาห์ที่เป็นคริสต์มาส
อ่าใช่
ปีใหม่อันนั้นน่ะดูว่ามันจะมีเรื่องอะไรหนังฮอลลีวูดเนี่ย line up มันมาหมดแล้ว
ถูกฮะ
อ่าฮะ
แต่เชื่อว่าต้องมีซ่อนหนังไทยกันไว้แบบหมัดสุดท้ายปลายปี
ม
อืมี
หีนังหนังพี่ยอดเงี้ย
อ่ะยังไม่ออก
อ่ะยังไม่ออกพี่ยอดเขาจะชอบฉาย week สุดท้ายของธันวาคม
อ่
อ่า
เป็นแนวตลกแนวอะไรของเขาอ่ะ
า
แล้วก็ไปช่วงคนหยุดไง
แต่ใช่
กันไปดูหนังดูหนัง
อาโนตก็แววแววมาหลวงพี่เท่งจะกลับมาอีกแล้ว
นี่ไง
นี่ไงเห็นกระแสหนังไทยดี
ใช่ไหมเห็นอาโนตเขายิงแบบถี่มากตอนนี้ใน
อ่า
Facebook อาโนตเนี่ยนะ